กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่น สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ว่าใครๆก็อยากจะเดินทางไปเยี่ยมชมให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Tony KokkuSan ในวันนี้ผมขอนำเสนอ Japan Diaries EP หนึ่ง เดินเที่ยวตลาด Tsukiji ณ กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่น ครั้งหนึ่งณ กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่น เมืองหลวงของประเทศที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันแสนยิ่งใหญ่และงดงาม แต่ก่อนอื่นเลยครับผม ผมคงต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศญี่ปุ่นมากนัก จริงๆแล้ว ผมแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับที่นี่ด้วยซ้ำ และนี่ก็เป็นการเดินทางมาที่นี่ครั้งแรกของผมด้วย และผมยังต้องขอสารภาพอีกว่า ผมไม่ได้ทำการบ้านหาข้อมูลใดๆเลยก่อนที่จะมาที่นี่ ซึ่งโดยปกติส่วนตัวแล้ว ผมมักจะเป็นคนที่ทำการบ้านศึกษาหาข้อมูล อ่านประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆของสถานที่นั้นๆ ก่อนที่ผมจะออกเดินทางท่องเที่ยวเสมอ ผมไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ เพียงแค่เก็บกระเป๋าของใช้ส่วนตัว แล้วก็ขึ้นเครื่องมาที่นี่ทันที สาเหตุที่ผมเลือกที่จะเดินทางมาที่นี่แบบนี้ เพราะว่าผมตั้งใจที่จะมาเรียนรู้ซึมซับเรื่องราวต่างๆ ของที่นี่ผ่านคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง เรื่องราวต่างๆ มุมมองวิธีคิด วิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งเรื่องราวจากนักเดินทางท่านอื่นๆ และตัวผมเองก็เป็นคนที่โชคดีเป็นอย่างมาก ผมมีไกด์ส่วนตัวเป็นไกด์สาวชาวญี่ปุ่น ที่เกิดและก็โตที่นี่ ผมจึงอยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ด้วยประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป สถานที่ที่แรกที่พวกเราจะไปกันนั้น พวกเราขอมาเริ่มต้นกันที่ ตลาด Tsukiji ตลาดปลาชื่อดังขนาดใหญ่ ตลาดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงอย่างกรุง Tokyo ที่เปรียบเสมือนหัวใจหลักของคนที่นี่ มีอาหารทะเลสดใหม่มาเติมเต็มในทุกๆวัน มีกุ้งหอยปูปลา อาหารทะเลสดๆ พืชผักผลไม้ต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และนอกจากนั้นยังมีอาหารสำเร็จรูปร้านอาหารต่างๆ ที่พร้อมบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย ความสนุกของผมในทริปนี้คือไกด์สาวของผมเป็นเด็กสาวที่เติบโตขึ้นมาในบริเวณย่านนี้ทำให้เวลาพวกเราเดินชมแวะดูร้านต่างๆ พวกเรามักจะได้รับรอยยิ้มและการต้อนรับเป็นอย่างดี ปลาสดๆเนื้อปลาชั้นดีที่หาได้จากพื้นน้ำของที่นี่ ผมโชคดีมากที่ได้มีโอกาสลองชิมอาหารดีๆเหล่านี้มากมาย แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดออกมาได้ แต่ผมสามารถบอกได้เลยว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเราเดินลุยกันมาสักพัก พวกเราก็มาแวะกันที่ร้านอาหารจานโปรดชนิดหนึ่งของผม นั่นก็คือ Takoyaki ถึงแม้ว่าตัวผมเองอาจจะไม่ได้มีความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นมากนัก แต่ว่าผมก็พอจะรู้จักเจ้า Takoyaki อยู่บ้าง และผมก็ชื่นชอบที่จะรับประทานเจ้า Takoyaki เป็นอย่างมาก ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น มาที่กรุง Tokyo พวกเราขอแนะนำร้าน Takoyaki ร้านนี้ Takoyaki ของที่นี่ยังคงมีความเป็นต้นตำรับมีความดั้งเดิม มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่มาก ร้านนี้มีหลายสาขานะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินผ่านหรือพบเจอ ผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองแวะเข้ามาทานดู และเพื่อนๆจะรัก Takoyaki เหมือนผม สำหรับในวันนี้พวกเราคงต้องขอตัวลากันไปก่อน เพื่อนๆสามารถกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อรอติดตามรับชมตอนต่อไปได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผม บ๊ายบาย